1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนโนนสูงศรีธานี โรงเรียนโนนสูงศรีธานี ตั้งอยู่เลขที่ 163 ถนนศรีธานี ตำบลโนนสูง อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครราชสีมา ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2459 โดยพระยาสุริยราชวราภัย สิริวิเศษโกสินทร์ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้นจำนวน 191 คน และมีนักเรียนจำนวน 3,265 คน โดยการนำของนายพงสุวรรณ พงพาวิชยาภรณ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนโนนสูงศรีธานี การขับเคลื่อนและบริหารจัดการศึกษาตามนโยบาย 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนมีการดำเนินการครอบคลุมทั้ง 5 ด้านดังนี้ ด้านโครงสร้างพื้นฐานและระบบสนับสนุนนักเรียน ปัจจุบันโรงเรียนโนนสูงศรีธานีมีอาคารเรียนจำนวน 6 หลัง อาคารประกอบจำนวน 3 หลัง ได้แก่ อาคารอุตสาหกรรม อาคารคหกรรม และโรงอาหาร หอประชุมจำนวน 1 หลังได้แก่ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา ห้องน้ำชายจำนวน 1 หลัง และห้องน้ำหญิงในทุกอาคารเรียน ด้านระบบสาธารณูปโภค โรงเรียนมีระบบสาธารณูปโภคที่พร้อมให้บริการแก่นักเรียนได้แก่ ระบบไฟฟ้า น้ำประปาที่ได้มาตรฐาน ระบบเครื่องกรองน้ำสำหรับการบริโภคที่สะอาดปลอดภัย อีกทั้งมีระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตครอบคลุมทุกพื้นที่ภายในโรงเรียน มีแหล่งเรียนรู้ อาทิเช่น ห้องปฏิบัติการต่างๆ ห้องสมุด และห้อง coding เป็นต้น นอกจากนี้โรงเรียนยังมีระบบความปลอดภัยที่ได้มาตรฐาน อาทิเช่น ระบบการตรวจสอบการเข้าออกบริเวณโรงเรียน ระบบตรวจสอบความปลอดภัยผ่านกล้องวงจรปิดทุกห้องเรียน และจุดต่างๆ ภายในโรงเรียน ระบบป้องกันอัคคีภัย โดยมีการติดตั้งถังดับเพลิงทุกอาคารเรียน ด้านผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหารมีทักษะในการบริหารจัดการศึกษา อาทิเช่น ทักษะการวางแผน การคิด การตัดสินใจ การสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีในการบริหารจัดการ ตลอดทั้งมีความเป็นผู้นำทางวิชาการ และมีการใช้นวัตกรรมในการบริหารจัดการศึกษา อาทิเช่น การบริหารจัดการศึกษาโดยใช้รูปแบบ STN at TG Model การบริหารงานวิชาการด้วยระบบศรีธานี e-Academic และการบริหารจัดการศึกษาด้านการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยใช้รูปแบบ Stand Model นอกจากนี้ ครูและบุคลากรทางการศึกษายังมีความรู้ความสามารถในการสร้างสื่อนวัตกรรม เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนอย่างหลากหลาย ตลอดทั้งมีการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างรอบด้าน ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนมีการบริหารจัดการศึกษา โดยจัดโครงสร้างการบริหารงาน 4 กลุ่มงานได้แก่ กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานงบประมาณ กลุ่มบริหารงานบุคคล และกลุ่มบริหารงานทั่วไป ทั้งนี้ได้มีการกำหนดทิศทาง การขับเคลื่อนและการบริหารจัดการศึกษา โดยกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ กลยุทธ์ ตลอดทั้งจัดทำแผนงานโครงการที่สอดคล้องกับนโยบาย จุดเน้น และความต้องการของผู้เรียน ชุมชน ท้องถิ่น และได้ประสานงานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ในการร่วมพัฒนาคุณภาพการศึกษา อาทิเช่น การทำข้อตกลงร่วมมือในการพัฒนาทางวิชาการ ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา สถาบันปัญญาภิวัฒน์และสำนักวิชาวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีเป็นต้น ด้านการให้บริการและการอำนวยความสะดวกต่างๆ โรงเรียนมีการบริการสถานที่ให้กับชุมชน ทั้งในส่วนของสนามกีฬาและหอประชุม ตลอดทั้งมีการสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ให้แก่นักเรียนได้แก่ การจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ทั้งในและนอกห้องเรียน จัดภูมิทัศน์ภายในโรงเรียนให้ร่มรื่น สวยงาม มีการกำหนดมาตรการแผนเผชิญเหตุ อีกทั้งยังมีระบบแนะแนวที่ให้บริการส่งเสริม สนับสนุนด้านการเรียน การศึกษาต่อ การประกอบอาชีพ และให้การสนับสนุนด้านทุนการศึกษา แก่นักเรียนอย่างต่อเนื่อง เป็นประจำทุกปีการศึกษา การบริหารจัดการด้านบุคลากร โรงเรียนมีการจัดบุคลากร เพื่อการจัดการเรียนการสอนตรงตามสาขาวิชา มีครูครบชั้น และมีการส่งเสริม พัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความสามารถตามมาตรฐานวิชาชีพ อันจะนำไปสู่การมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะที่สูงขึ้น โดยการส่งเสริมให้บุคลากรเข้ารับการอบรมด้วยหลักสูตรที่หลากหลาย อาทิเช่น การอบรมสร้างความรู้ ความเข้าใจตัวชี้วัด ระหว่างทางและปลายทาง การอบรมเชิงปฏิบัติการ การสร้าง Google Site การอบรมขับเคลื่อน กระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ การอบรมเสริมสร้างวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และอบรมการพัฒนาสมรรถนะครูตามมาตรฐานวิชาชีพ สู่การขอมี หรือเลื่อนวิทยาฐานะตามหลักเกณฑ์ว9/2564 เป็นต้น ด้านการบริหารจัดการงบประมาณ โรงเรียนมีการใช้จ่ายงบประมาณตามแผนปฏิบัติการโรงเรียน และใช้จ่ายงบประมาณถูกต้องตามระเบียบ มีการตรวจสอบการใช้งบประมาณอย่างสม่ำเสมอ อีกทั้งมีการสนับสนุนงบประมาณเพื่อการบริหารจัดการ จึงส่งผลให้โรงเรียนมีความพร้อมด้านวัสดุ อุปกรณ์ในการจัดการเรียนการสอน และการบริหารจัดการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนโนนสูงศรีธานี บริหารจัดการศึกษา ด้านการจัดการเรียนรู้ โดยมีการกำหนดแผนการเรียนอย่างหลากหลาย สอดคล้องกับความต้องการของนักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และท้องถิ่นดังนี้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มีแผนการเรียน 3 แผนการเรียนประกอบไปด้วย 1. แผนการเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์แบบเข้ม 2. แผนการเรียนภาษาอังกฤษแบบเข้ม และ 3. แผนการเรียนทั่วไป ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย มีแผนการเรียน 10 แผนการเรียนประกอบด้วย 1. แผนการเรียนภาษาอังกฤษแบบเข้ม 2. แผนการเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์แบบเข้ม 3. แผนการเรียนภาษาจีน 4. แผนการเรียนภาษาญี่ปุ่น 5. แผนการเรียนธุรกิจ 6. แผนการเรียนอุตสาหกรรม 7. แผนการเรียนสหอาชีพ เทคโนโลยีดิจิทัล 8. แผนการเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ทั่วไป 9. แผนการเรียนภาษาสังคม และ 10 แผนการเรียนศิลป์คำนวณ ทั้งนี้โรงเรียนมีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่มีความสอดคล้องตามมาตรฐานและตัวชี้วัดของหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ และการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงลุก Active Learning โดยใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัล รวมถึงมีการบริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวก อันจะส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างรอบด้าน และเต็มศักยภาพ ด้านผู้เรียน จากการบริหารจัดการศึกษาของโรงเรียนโนนสูงศรีธานี ส่งผลให้ปีการศึกษา 2566 ผู้เรียนมีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 สูงขึ้น เมื่อเปรียบเทียบปีการศึกษา 2565 มีผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ และผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เป็นไปตามค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด มีอัตราการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นมากกว่า80%อีกทั้งผู้เรียนยังได้รับการส่งเสริมและพัฒนาความสามารถทางด้านวิชาการ ด้านดนตรี กีฬา และด้านอื่นๆ อย่างหลากหลาย อาทิเช่น การส่งเสริมให้นักเรียนเข้าร่วม แข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ส่งเสริมให้นักเรียนเข้าร่วม แข่งขันหุ่นยนต์ประเภทต่างๆ เป็นต้น นอกจากนี้โรงเรียนยังส่งเสริมทักษะอาชีพ และการสร้างรายได้ระหว่างเรียนให้แก่ผู้เรียน ผ่านกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ภายในห้องเรียน ในแผนการเรียนธุรกิจ อาทิเช่น การทำขนมอบ การทำอาหาร และการจัดดอกไม้ และในแผนการเรียนอุตสาหกรรมอาทิเช่น การผลิตเก้าอี้จากไม้พาเลท การจัดทำป้ายชื่อตั้งโต๊ะ เป็นต้น ซึ่งจากการส่งเสริมทักษะอาชีพดังกล่าว ส่งผลให้ผู้เรียนมีรายได้ระหว่างเรียนอย่างต่อเนื่อง